ตกหลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะเหมือนโดนสะกด ก็เธอดีเกินต้านไว้ตกหลุมรักรอบที่ลาน
เฮ้ย ต่อหน้าพ่อเนี่ยจับมือกันอยู่ได้
ก็เป็นแฟนกันแล้ว
อ้าวขอเป็นแฟนแล้วเหรอใช่ครับ
ใช่
ไม่เห็นแล้ว
ถ่ายใหญ่เลย บ๊ายบาย ปลอดภัยครับ เจอกันครับ หนูก็ว่าค่ะ อืม